สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้เจอกับคุณครูกรวัฒน์ ฤทธิ์ศาสตร์นะครับ หรือว่าครูท็อปนั่นเอง นักเรียนครับในสัปดาห์นี้นะครับ เราจะเข้าสู่เนื้อหาใหม่นะครับ ในบทที่ สิบสาม ของดีในตำบลนะครับ จะอยู่ในหนังสือภาษาพาที ในบทนี้นะครับมีเนื้อหาที่น่าสนใจก็คือเรื่องของคำวิเศษนะครับ เรื่องของการเขียนอวยพรนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปดูเนื้อหาในบทเรียนกันเลยนะครับ บทที่ สิบสาม ของดีในตำบล แม่และยี่หวามาช่วยกันขายสินค้า ซึ่งเป็นของดีในตำบล ร้านค้าของกลุ่มแม่บ้าน ซึ่งตั้งอยู่ริมถนนเพชรเกษม ตามเส้นทางที่จะไปอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลัน หมู่เกาะนี้ตั้งอยู่ในทะเลอันดามัน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของมหาสมุทรอินเดีย ตอนเหนือปกคลุมไปด้วยป่าทึบ เขียวชอุ่ม น้ำทะเลสีฟ้าใส ใต้ท้องทะเลสวยงาม ชาวไทยและชาวต่างชาติ ชอบเดินทางมาเที่ยวที่นี่ ทำให้สินค้าขายดียิ่งขึ้น สินค้าในตำบลของยี่หวามีหลายอย่าง ทั้งงานหัตถกรรม และอาหารพื้นบ้าน เช่น ดอกไม้ประดิษฐ์ที่ทำจากใบยางพารา โดยการนำใบยางพารามาหมักในน้ำ ทิ้งไว้ให้เปื่อย แล้วนำมาต้มกับสบู่ ให้เนื้อหลุดออก นำไปแช่ในน้ำยาฟอกขาว เพื่อกัดสีเขียวออกให้เป็นสีขาว ย้อมเป็นสีต่างๆ แล้วนำมาทำเป็นดอกไม้ ดอกไม้ที่ทำจากเกล็ดปลากระพงและปลากระบอก เครื่องจักสาน ทำจากใบจาก เช่น ที่รองแก้ว กระบุง กระจาด น้ำบูดู ซึ่งเป็นเครื่องจิ้มของคนใต้ แกงไตปลา สะตอ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ ที่จริงของดีในตำบลยังมีอีกมากมาย ถ้าทุกคนช่วยกันทำ ทุกครอบครัวจะได้มีรายได้เพิ่มขึ้นแน่นอน อ่านเพิ่มเติมความหมาย มะม่วงหิมพานต์ รถทัวร์ โฆษณา หมายถึง ป่าวร้อง ป่าวประกาศ ชุลมุน หมายถึงความสับสนวุ่นวายไม่เป็นระเบียบ น้ำบูดู น้ำที่ได้จากปลาหมักจนเปื่อย ต้มสุกแล้ว ปรุงรสมีสองชนิดคือ บูดูแบบเค็ม เป็นเครื่องจิ้มกับผักสด และบูดูแบบหวานสำหรับคลุกข้าวยำปักษ์ใต้ มหัศจรรย์ หมายถึงแปลกประหลาดมาก น่าพิศวงมาก ผิดปกติวิสัยของธรรมชาติ มะม่วงหิมพานต์ ชื่อต้นไม้ชนิดหนึ่ง ผลรูปคล้ายไต มีเมล็ดอยู่ภายใน คั่วแล้วกินได้ ยางมีพิษ ก้านผลอวบน้ำ ลักษณะคล้ายผลชมพู่ คนทั่วๆไปมักเข้าใจว่าก้านผลนี้คือผล ส่วนผลรูปร่างคล้ายไตคือเมล็ด รถทัวร์ หมายถึงรถโดยสารนำเที่ยว ลำแข้ง หมายถึงกำลังความสามารถในการทำมาหากินด้วยตนเองไม่ต้องพึ่งใคร เล่าขาน หมายถึงพูดหรือบอกเรื่องราวให้ผู้อื่นฟัง หัตถกรรม หมายถึงงานช่างที่ทำด้วยมือโดยถือประโยชน์ใช้สอยเป็นหลัก อาบเหงื่อหมายถึงตรากตรำทำงานด้วยความเหนื่อยยาก มักใช้คู่กับต่างน้ำ เป็นอาบเหงื่อต่างน้ำ อุดมหมายถึงมากมาย เลิศ ยิ่ง เอกลักษณ์หมายถึงลักษณะเด่นที่เหมือนกันหรือมีร่วมกัน
สำหรับนักเรียนที่อ่านเนื้อหามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปเนื้อเรื่องกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวละครมีใครบ้างนะครับ ก็มีแม่ มียี่หวา แล้วก็มีกลุ่มแม่บ้านนะครับ ทำอะไรนะครับ เขารวมกลุ่มกันเพื่อขายสินค้าที่มีอยู่ในตำบล ต่อไปนะครับว่าที่ไหนก็คือร้านค้าชุมชนริมถนนเพชรเกษม ทางที่จะไปอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสมิลันนะครับอย่างไรก็คือยี่หวาเนี่ยช่วยคุณแม่แนะนำสินค้าให้กับลูกค้านะครับ ต่อไปเมื่อไหร่นะครับขณะลูกค้าเลือกชมสินค้าอยู่นะครับยี่หวาได้แนะนำสินค้าเช่นน้ำบูดูนะครับได้อย่างคล่องแคล่วนะครับแล้วก็มีสินค้าอื่นๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ต่อไปผลเป็นอย่างไรนะครับยี่หวาได้รับคำชมจากลูกค้าว่าขายของได้เก่งนะครับยี่หวาก็จะนำเงินเนี่ยใช้เป็นทุนการศึกษานะครับต่อไป นักเรียนครับหลังจากที่นักเรียนได้สรุปความรู้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้คุณครูมีอาขยานเรื่องเมืองไทยใหญ่อุดมนะครับมาให้นักเรียนฝึกท่องอาขยานเป็นประจำด้วยนะครับหลังจากที่นักเรียนท่องอาขยานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอนะครับเรื่องคำวิเศษแล้วก็การเขียนอวยพรกันเลยนะครับ
คำวิเศษ สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เราจะมาดูเรื่องคำวิเศษกันนะครับ ว่าเป็นอย่างไร พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วก็ตามมาเลยครับ คำวิเศษคือคำที่ขยายคำนาม คำสรรพนาม คำกริยา และคำวิเศษ เพื่อให้เข้าใจความหมายของคำได้ชัดเจนขึ้น โดยมากมักจะอยู่หลังคำที่ต้องการขยาย เรามาเริ่มจากคำวิเศษที่ขยายคำนามกันก่อนนะครับ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะครับ ผักสดอยู่ในตะกร้า ประโยค ผักสดอยู่ในตะกร้านี้ มีคำว่า สด เป็นคำวิเศษ ขยายคำว่า ผัก ซึ่งคำว่าผักเป็นคำนามครับ ชายแก่กินหมาก ในประโยคนี้มีคำว่า แก่ เป็นคำวิเศษขยายลักษณะของชาย ซึ่งคำว่า ชาย เป็นคำนาม พ่อขับรถยนต์สีแดง ส่วนประโยคนี้มีคำว่า สีแดง เป็นคำวิเศษ ขยายลักษณะของรถยนต์ ซึ่งคำว่ารถยนต์เป็นคำนามครับ แมวนอนอยู่ใต้โต๊ะกลม ประโยคแมวนอนอยู่ใต้โต๊ะกลมนี้ มีคำว่า กลม เป็นคำวิเศษ ขยายคำว่า โต๊ะ ซึ่งคำว่าโต๊ะเป็นคำนามครับ คำสุดท้ายคือ แม่ตักกับข้าวใส่จานสวยๆ คำว่าสวย เป็นคำวิเศษของประโยคขยายคำว่า จาน ซึ่งคำว่าจาน เป็นคำนามครับ มาดูคำวิเศษที่ขยายคำสรรพนามกันบ้างนะครับ เรามาดูประโยคแรกกันนะครับ เธอนั่นแหละเป็นคนวาดรูป ประโยคนี้มีคำว่านั่นแหละเป็นคำวิเศษขยายว่าเธอที่เป็นคนวาดซึ่งคำว่าเธอเป็นคำสรรพนามครับ พวกเราทั้งหมดช่วยกันทำขนม คำวิเศษของประโยคนี้ก็คือคำว่าทั้งหมดซึ่งขยายว่าพวกเราทุกคนเป็นคนทำขนมซึ่งคำว่าพวกเราเป็นคำสรรพนามครับ ขอให้พวกท่านทั้งหลายมีความสุข ประโยคนี้มีคำว่าทั้งหลายเป็นคำวิเศษขยายว่าขอให้พวกท่านทั้งหลายมีความสุขซึ่งคำว่าท่านเป็นคำสรรพนามครับ เด็กทั้งสองคอยพบครูการดา ประโยคเขาทั้งสองคอยพบครูการดานี้มีคำว่าทั้งสองเป็นคำวิเศษขยายว่าเด็กสองคนนี้เท่านั้นที่คอยครูการดาซึ่งคำว่าเด็กเป็นคำสรรพนามครับ และประโยคสุดท้ายคือฉันเองเป็นคนพูด ในประโยคนี้มีคำว่าเองเป็นคำวิเศษที่ขยายคำว่าฉันเองเป็นคนพูดซึ่งคำว่าฉันเป็นคำสรรพนามครับ เรามาดูคำวิเศษที่ขยายคำกริยากันบ้างนะครับ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะครับเพลินกินผลไม้เก่ง ประโยคเพลินกินผลไม้เก่งนี้มีคำว่าเก่งเป็นคำวิเศษขยายการกินว่ากินอย่างไร ซึ่งคำว่ากินเป็นคำกริยาครับ พัดตื่นเช้า ส่วนคำวิเศษของประโยคนี้คือเช้าซึ่งขยายการตื่นของพัดซึ่งคำว่าตื่นเป็นคำกริยาครับ พัดวิ่งเร็ว ประโยคนี้มีคำว่าเร็วขยายการวิ่งของพัดซึ่งคำว่าวิ่งเป็นคำกริยาครับ พลอยร้องเพลงเพราะ คำวิเศษของประโยคนี้ก็คือเพราะซึ่งขยายการร้องเพลงของพลอยว่าเป็นอย่างไรซึ่งคำว่าร้องเป็นคำกริยาครับ คนแก่เดินช้า ในประโยคนี้มีคำว่าช้าเป็นคำวิเศษซึ่งขยายการเดินของคนแก่ซึ่งคำว่าเดินเป็นคำกริยาครับ มาถึงกลุ่มสุดท้ายที่เราจะมาดูกันแล้วนะครับนั่นก็คือคำวิเศษที่ขยายคำวิเศษ เริ่มจากประโยคแรกพัดวิ่งเร็วมาก ประโยคนี้มีคำว่ามากเป็นคำวิเศษขยายคำว่าเร็ว พลอยพูดเสียงดังจริงๆ ในประโยคนี้มีคำว่าจริงๆเป็นคำวิเศษขยายคำว่าดังซึ่งคำว่าดังเป็นคำวิเศษครับ เรือแล่นช้าเหลือเกิน ประโยคนี้มีคำว่าเหลือเกินเป็นคำวิเศษขยายคำว่าช้าซึ่งคำว่าช้าเป็นคำวิเศษครับ มะม่วงสุกสีเหลืองอ๋อย และในประโยคนี้มีคำว่าอ๋อยเป็นคำวิเศษขยายคำว่าสีเหลืองซึ่งคำว่าสีเหลืองเป็นคำวิเศษครับ สนุกกันไหมครับน้องๆกับคำวิเศษ ไว้ครั้งหน้าจะเอาเรื่องสนุกๆมาฝากอีกนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้พี่จะพาน้องๆ มารู้จักกับการเขียนคำอวยพรกันบ้าง ถ้าอยากรู้ว่าคำอวยพรคืออะไร ก็ไปดูพร้อมๆกันเลยครับ วันสงกรานต์เป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทย ในทุกๆปี เกล้าจะเขียนคำอวยพรให้กับพ่อแม่และญาติผู้ใหญ่ และในวันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์ เกล้าจึงเขียนคำอวยพรเช่นเคย
พี่กล้าวออกไปเล่นน้ำสงกรานต์กัน
เดี๋ยวนะ พี่ขอเขียนคำอวยพรก่อน
คำอวยพรคืออะไรคะ
คำอวยพรหมายถึง ถ้อยคำที่เขียนเพื่อแสดงความยินดีกับบุคคล หรือกลุ่มบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เนื่องในโอกาสต่างๆ เช่น วันปีใหม่ วันคล้ายวันเกิด เป็นต้น
แล้วการเขียนคำอวยพรเนี่ย มีหลักการในการเขียนไหมคะ
มีสิ หลักการเขียนคำอวยพรข้อแรก ถ้าเขียนอวยพรผู้ใหญ่ที่มีอายุมากกว่า ควรอ้างถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ที่ผู้คนทั่วไปนับถือ ไม่ควรใช้คำอวยพรที่ตนเองเป็นผู้กล่าว การอ้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ช่วยอวยพรให้จะดูเหมาะสมกว่า ข้อสอง เราควรใช้ภาษาที่สุภาพ เหมาะกับระดับบุคคล และสุดท้าย พิมพ์ หรือเขียนด้วยลายมือที่สวยงาม
แก้วเข้าใจแล้วล่ะ
แก้วก็ลองเขียนบ้างสิจ๊ะ ไม่ยากหรอก พี่ก็เขียนให้ผู้ใหญ่ทุกๆปี
ถ้าอย่างนั้นแก้วไปหาอุปกรณ์มาเขียนก่อนนะคะ แล้วเราค่อยไปเล่นน้ำสงกรานต์กัน
ได้เลย เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ พอจะเขียนกันได้แล้วใช่ไหมครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาทำกิจกรรมร่วมด้วยช่วยคิดกันนะครับ
ร่วมด้วยช่วยคิด
ให้น้องๆ เขียนคำอวยพรญาติผู้ใหญ่ เนื่องในโอกาสวันปีใหม่ครับ
เรามาดูตัวอย่างคำตอบกันบ้างนะครับ ซึ่งตัวอย่างที่พี่จะนำมาให้ดูก็คือการเขียนคำอวยพรเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ไทย มีข้อความที่ว่าในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ไทย ขออาราธนาอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ ช่วยดลบันดาลให้คุณพ่อคุณแม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขความเจริญ และเป็นร่มโพร่มไทรให้แก่ลูกหลานทุกคนตลอดไปตราบชั่วกาลนาน
การเขียนคำอวยพรนั้น ถ้าน้องๆได้ฝึกเขียนบ่อยๆ ก็จะทำให้น้องๆ เขียนได้เก่งขึ้น และยังเป็นที่รักของผู้ใหญ่อีกด้วยนะครับ ในวันนี้ก็หมดเวลาแล้ว พบกันใหม่คาบหน้า ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
นักเรียนครับหลังจากที่เราได้ชมคลิปวิดีโอสนุกๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้คุณครูนะครับจะพานักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบสาม นะครับถ้านักเรียนพร้อมแล้วเตรียมแบบฝึกหัดขึ้นมาได้เลยครับ
แบบฝึกหัดบทที่ สิบสาม ข้อที่ หนึ่ง ในร้านของกลุ่มแม่บ้านแม่ของยี่หวาทำหน้าที่อะไร เพราะเหตุใด ทำหน้าที่เก็บเงินเพราะแม่คิดเงินทอนได้เร็ว ข้อที่สอง ดอกไม้ประดิษฐ์ที่ขายอยู่ในร้านของกลุ่มแม่บ้านทำมาจากอะไรบ้าง เล่าวิธีการทำดอกไม้จากเรื่องที่อ่านมาหนึ่งวิธี มียางพารา เกล็ดปลา ใบไม้ วิธีทำ เอาใบยางพาราหมักน้ำทิ้งไว้หลายวันให้เปื่อยแล้วนำมาต้มกับสบู่ ต่อจากนั้นก็นำแปรงเล็กๆถูเบาๆแล้วนำไปแช่น้ำยาเพื่อกัดสีให้กลายเป็นสีขาวหรือย้อมสี ข้อที่สาม ยี่หวาทำอะไรที่ทำให้ลูกค้าพูดว่าขอบใจมากจ้ะหนูน่ารักจังเลย แนวคำตอบก็คือยี่หวาฝากสตอกับลูกหยีกวนให้กับลูกค้า ต่อไปข้อที่สี่นะครับ วาดภาพระบายสีและเขียนคำประกอบภาพเกี่ยวกับสิ่งของที่มีขายในร้านของกลุ่มแม่บ้านนะครับ มีน้ำบูดู ดอกไม้ประดิษฐ์ เครื่องจักสานและผ้าไหม ต่อไปข้อที่ห้า เครื่องจิ้มอาหารของแต่ละภาคมีอะไรบ้าง และอาหารอะไรที่เหมาะกับการรับประทานกับเครื่องจิ้ม ภาคเหนือ ผักสด อาหารก็เป็นน้ำพริกหนุ่ม ภาคใต้ผักสด อาหารคือน้ำบูดู ภาคกลาง ผักสดกับน้ำพริกกะปิ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ผักสดและน้ำปลาร้า ข้อที่หก เมืองไทยใหญ่อุดม นักเรียนเห็นด้วยกับข้อความนี้หรือไม่ เพราะเหตุใด แสดงความคิดเห็นพร้อมยกตัวอย่างประกอบ เห็นด้วยเพราะเมืองไทยอุดมสมบูรณ์ พืชผักผลไม้มีให้บริโภคตลอดปี ต่อไปนะครับ ติดภาพหรือวาดภาพประกอบคำที่กำหนดให้แล้วเขียนคำอ่าน หัตถกรรม อ่านว่าหัตถกรรม เครื่องจักสาน อ่านว่าเครื่องจักสาน ผลิตภัณฑ์ อ่านว่าผลิตภัณฑ์ ดอกไม้ประดิษฐ์ อ่านว่าดอกไม้ประดิษฐ์ เรียงอักษรให้เป็นคำที่มีความหมาย สตอ เกล็ดปลา อุทยาน มหาสมุทร มหัศจรรย์
ต่อไปนะครับ ขีดเส้นใต้คำวิเศษในประโยคและบอกคำขยายคำกริยาใด เครื่องจักสานสวยเหลือเกิน ขยายกริยาคำว่าสวยคือคำว่าเกิน ฤดูนี้ลมพัดแรง ขยายคำกริยาคือคำว่าพัด ข้อสาม ยี่หวานอนหลับแล้ว ขยายคำกริยาคือคำว่านอนหลับ ข้อที่สี่ น้าอธิบายชัดเจน คำขยายกริยาคือคำว่าอธิบาย ต่อไปข้อที่ห้า สินค้าร้านนี้ราคาถูกมาก คำขยายคือคำว่าถูก พรุ่งนี้โรงเรียนเปิด ขยายคำกริยาคือคำว่าเปิด ข้อที่เจ็ด ก้านดอกไม้ยาวเฟื้อย ขยายคำกริยาคือคำว่ายาว ข้อที่แปด แม่ของยี่หวาขยันที่สุด ขยายคำกริยาคือคำว่าขยัน ต่อไปนะครับ เลือกคำวิเศษเติมลงในช่องว่างของประโยคให้มีความหมาย ข้อที่หนึ่ง นกเขาขันเสียงไพเราะ ข้อที่สอง เดินเร็วๆหน่อย โรงเรียนจะเข้าแล้ว ข้อที่สาม ลมพัดแรงจะทำให้ต้นไม้ล้ม ข้อที่สี่ เพื่อนๆชวนกันไปเตะฟุตบอลอย่างสนุกสนาน ข้อที่ห้า ในตำบลนี้มีสินค้าจำหน่ายหลายอย่าง ข้อที่หก น้ำแข็งอธิบายให้ลูกค้าฟังอย่างเต็มใจ ข้อที่เจ็ด รถทัวร์แล่นมาจอดช้าๆที่หน้าร้านของเรา ข้อที่แปด ลูกค้าเดินไปซื้อของกันอย่างชุลมุน ข้อที่เก้า ฉันใช้แปรงเล็กๆถูเบาๆจนเล็บสะอาด ข้อที่สิบ เมื่อไรจะมีงานศิลปหัตถกรรม ต่อไปนะครับ เขียนตั้งคำถามและตอบคำถามจากคำที่กำหนดให้ ใคร คำถามคือใครเป็นคนทำน้ำหก คำตอบคือน้องเป็นคนทำน้ำหก อะไร คำถามคือวันนี้คุณแม่ทำกับข้าวอะไรบ้าง คำตอบคือต้มจืดเต้าหู้หมูสับ ที่ไหน คำถามคือบ้านของเธออยู่ที่ไหน คำตอบคือบ้านของฉันอยู่ที่สามโคก หรือไม่ เธอทำโจทย์เลขข้อนี้ถูกหรือไม่ คำตอบก็คือ ทำถูกต้อง ทำไม ทำไมเธอชอบทานน้ำแข็งใส คำตอบคือ เพราะทานแล้วรู้สึกสดชื่น อย่างไร เธอรู้สึกปวดหลังเป็นอย่างไรบ้าง คำตอบคือ ฉันรู้สึกดีขึ้นแล้ว ในข้อนี้นะครับ เขียนคำอวยพรเพื่อในวันเกิด วาดภาพประกอบและตกแต่งให้สวยงาม สุขสันต์วันเกิด ขอให้เธอมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ในข้อนี้นะครับดูแผนที่ประเทศไทยแล้วเขียนที่ตั้งจังหวัดของนักเรียนและจังหวัดอื่นๆที่สนใจลงในแผนที่นี้ ครูยกตัวอย่างว่าเชียงใหม่ นครราชสีมา กรุงเทพ จันทบุรี ภูเก็ต แบบนี้เป็นต้นนะครับ ในหน้าสุดท้ายนี้คัดบทร้อยกรองด้วยตัวบรรจงครึ่งบรรทัดและฝึกอ่าน ผู้คนในหมู่บ้านนัดออกร้านขายสินค้า ต่างผลิตของนานาสวยจับตาตามถนัด เพื่อขายให้ลูกค้าผ่านไปมาบรรจงจัด ออกร้านตลาดนัดได้เงินเพิ่มเสริมไมตรี วันนี้คุณครูได้พานักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบสาม เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
นักเรียนครับวันนี้คุณครูได้พานักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบสาม เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คุณครูขอฝากให้นักเรียนนะครับ ทบทวนเนื้อหาบทเรียนเป็นประจำสม่ำเสมอนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณและสวัสดีครับ